สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถรุ่นใหม่นะคะสำหรับตัว Yaris Cross นะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เพราะคันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เลขไมล์ใช้งานแค่ หกพัน เท่านั้นเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอยากได้รถใหม่ไมล์น้อย แนะนำเลยค่ะคันนี้นะใหม่สุดในร้านเลยนะ เพราะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า รถปีนี้เลยค่ะ เป็นเมื่อช่วงต้นปีนะคะ เชื่อไหมว่าราคาเนี่ยหายไปแล้วถึง สองแสน กว่าเลยทีเดียว ป้ายแดงล้านกว่าค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาให้บ่อยๆ ใครหาอยู่ รีบโทรหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง แล้วดูนะ ราคาหายไปขนาดนี้ไม่ต้องกลัวจะเป็นรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เรารับประกันโครงสร้าง วารันตีศูนย์อยู่ครบค่ะ คันนี้มีกล้องรอบคันให้เลยนะคะ กล้องด้านหน้าจะอยู่ตรงกระจังหน้าแบบนี้ใต้โลโก้นะคะ สวยมากนะคันนี้ตัวใหม่โฉมใหม่เลยและสีเทาดำบอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแล้วไม่เบื่อไม่เชยเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีพร้อมค่ะ เซ็นเซอร์มีให้ด้านหน้านะคะ พร้อมใช้งานเลยอ่ะคันนี้เลขไมล์แค่ หกพัน เท่านั้นนะคะ ใครที่หาอยู่ใครที่รอรถจากป้ายแดงนะคะ มาดูที่เพชรยนต์ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีรถเข้ามาใหม่สวยๆ สดๆ เลยปี สองพันยี่สิบห้า วารันตีศูนย์อยู่ครบเลยนะคะ ห้า ปีเต็มนะ แบตเตอรี่รับประกันถึงปี สามสิบห้า เลยทีเดียวนะ คุ้มมากค่ะ กับราคาที่ต้องจ่ายเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้อีกด้วยไม่ต้องไปเสียเงินดาวน์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรทผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเลยแบบ fix rate นะ ตลอดอายุสัญญาไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะสำหรับเรทผ่อนคันนี้นะ ส่วนแก้มด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยง้ารอยงอนะ ชุดสีสม่ำเสมอสีไม่มีรอยผิดเพี้ยน ไม่มีรอยตำหนิรอยบุบเลย ฟิล์มติดมาแล้วรอบคันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใครมาที่ร้านซื้อสดพร้อมรับรถกลับได้เลยนะ เพราะว่ารถเนี่ยไม่มีตำหนิริ้วรอยแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย ตัวล้อแม็กไม่มีรอยสะเก็ดหิน หรือว่ารอยแตกรอยร้าวรอยขูดรูดมานะ ยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสี่ ติดรถมาเลยคันนี้นะคะ แต่รถเนี่ยแจ้งจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบห้า นะ ใหม่มาก โครงสร้างด้านในโช้คนะ ยังมีรอยแต้มสี คิว ซี อยู่เลยนะคะ เนี่ยแทบไม่ผ่านการใช้งานหนักเลยนะ ซุ้มล้อไม่มีสนิมไม่มีคราบเลย รอยเม็ดอาร์คด้านในนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวต่างๆ ยังเห็นเด่นชัดเลยนะ รับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ถ้าตรวจพบตรวจเจอเอามาคืนทางเพชรยนต์เลยนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวน มาดูในส่วนของกระจกมองข้างของคันนี้นะคะ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะ และตัวกระจกก็จะได้เป็นสีเทาดำเหมือนกันนะ บอกเลยว่าถ้าดูสีใกล้ๆเนี่ยสีสวยมาก สะดุดตาสุดๆเลยนะ กับเจ้า Toyota Yaris Cross คันนี้ หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury ค่ะ กล้องรอบคันนะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อย มือเปิดด้านนอกจะเป็นแบบ Smart Entry นะคะ สามารถปลดล็อกเพียงแค่กดปุ่มตรงนี้รถก็ล็อกให้เลย ถ้าต้องการปลดล็อกนะ มือสอดเข้าไปแค่นั้นเองเลยค่ะพี่ๆขานะคะนะเป็นรถที่ใช้งานอเนกประสงค์ได้ค่อนข้างโอเค ดูเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบแผงประตูไม่มีรอยง้างผิดรูปนะ สวยมากนะ มาดูรถจริงได้ที่ร้านเพชรยนต์ได้เลย ร้านอยู่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก เดินทางง่ายๆ เพราะร้านเราอยู่ติดถนนเส้นหลักเลยของเส้นสุวินทวงศ์นะคะ ถ้ามาจากทางฉะเชิงเทรานะคะ เราจะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพเลยนะ แต่ถ้ามาจากฝั่งกรุงเทพหรือมีนบุรี ต้องยูเทิร์นนะคะ สังเกตง่ายๆนะ ร้านเพชรยนต์ที่สาขาสุวินทวงศ์ของเราจะมี ร้านไทยพัฒน์อยู่ข้างหน้านะคะ เป็นศูนย์บริการไทยพัฒน์เปลี่ยนเครื่องอ่าช่วงลงช่วงล่างเนาะ ตอนนี้ก็พาดูที่ภายในนะคะ ภายในกว้างขวางมากนะ นี่คือตัว Yaris Cross โฉมใหม่เลยนะคะ ที่ทุกคนถามหาที่ทุกคนตามหากันเยอะมากๆ บอกเลยว่าเป็นรถที่คนถามหาเยอะและขายดีมากๆนะ ตอนนี้ที่เพชรยนต์สต็อกมีแค่คันเดียวในร้านเท่านั้น ใครที่อยากได้เนี่ยรีบทักมาเลย ตัวโครงสร้างด้านในนะคะ บอกเลยว่าสวยใหม่มากเหมือนไปถอยออกมาจากป้ายแดงเลยคันนี้ ไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนิเลยนะคะ รถสวย warranty ศูนย์อยู่ครบค่ะนะ แผงประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ ยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกเลย ฟิล์มนะใช้งานได้อีกยาวๆเลยพี่ๆขา กล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้นะ มีกล้องบันทึกด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะสีดำตัดได้ด้วยสีน้ำเงินฝั่งคนขับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเดี๋ยวน้องกิ่งพาไล่ดูอีกทีนึงเนาะในส่วนของโครงสร้างนะคะ นี่ก็ดูได้เลยนะว่าหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย เป็นรถที่ดูสวยสะดุดตามากๆนะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแต่อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้กำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ แค่กริ้งโทรหาน้องกิ่งนะนะคะที่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง แอดไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะ เดี๋ยวน้องกิ่งคุยรายละเอียดด้วย ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะ ไม่ต้องเดินทางมาให้เมื่อยค่ะ แต่ถ้าอยากจะเดินทางมาดูรถที่เพชรยนต์ก็ยินดีมากๆเลย ร้านเราเปิดทำการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ มาดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเส้นเหลี่ยมสันคมๆนะคะ สีแดงดีไซน์เท่สวยสปอร์ตมากๆ ไฟ แอล อี ดี นะ ตัว Yaris Cross นะ อักษรสัญลักษณ์ติดอยู่ตัวรถแน่นหนา คุณพี่ขาคันนี้สีสวยมากนะ เป็นรถที่สีสวยสะดุดตามากๆนะคะ รถรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาพร้อมค่ะ พร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้ตรงใต้โลโก้ตรงนี้นะ ตัวกระจกด้านท้าย อ่ะ ขอโทษที ประตูท้ายนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าให้เลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใช้งานอเนกประสงค์เลยนะ ไซส์ over cross ห้าที่นั่ง ตัวห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ เขามีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ เปิดท้ายปุ๊บ เปิดสว่างปั๊บเลยนะคะ ตรงด้านล่างก็จะมีในส่วนของบล็อกชุดซ่อมให้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะสำหรับบล็อกชุดซ่อมนะคะ ดูพื้นที่ด้านในกว้างขวางมากๆนะคะ ไปกันได้กันทั้งครอบครัวเลย ห้า ที่นั่งนั่งกันไปเลยจุกๆ ด้านบนหลังคาจะเป็นหลังคาแบบ panoramic roof นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกชิ้นเดียวเลย ไม่ใช่ซันรูฟแบบรุ่นสมัยก่อนแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวปัญหาน้ำรั่วน้ำซึมน้ำเข้านะ โครงสร้างด้านหลังไม่มีรอยแกะรอยถอดประตูท้ายไม่มีโดนมาแน่นอนนะ หัวน็อตยังอยู่เหมือนเดิมรอยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจน ตัวโช้คนะคะ แข็งแรงนะ แบบนี้เลยไม่มีหลวมนะคะ เป็นระบบปรับแบบไฟฟ้าให้ด้วย ใครสนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย อ่ะ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ พื้นที่ด้านในเนี่ยบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ที่นั่งกว้างนะคะ ใช้สอยได้ค่อนข้างสะดวก แถมตัวเบาะแทบจะไม่มีรอยนั่งเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยนักอ่ารอยยุบรอยนั่งเลยนะมีแอร์หลังให้ถึงสองช่องเราไม่ต้องกลัวร้อนอีกต่อไป ใครหารถครอบครัวไซส์ เอส ยู วี ไว้ใช้อยู่นะคะ น้องกิ่งแนะนำเลยนะ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากๆเลยนะคะ แถมได้รถที่ยังมี warranty ศูนย์แบบนี้ ถอยรถออกจากเพชรยนต์นะคะ ขับรถออกไปสามารถเข้า warranty ต่อที่ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศได้เลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นแบบ multifunction นะ ก็ปรับ control ได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูหน่อย แล้วในเรื่องของการใช้งานคันนี้ก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่แตะเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย ระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะนะ เป็นตัวไฮบริด หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury ท็อปสุดแล้วนะคะในรุ่นนี้นะ เลขไมล์แค่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเท่านั้น น้ำมันครึ่งถังนะคันนี้ระบบแสดงจอเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลแล้วจอที่มีให้มาเป็นขนาดใหญ่กว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกล้องถอยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูปึ๊บนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังนะคะ กล้องชัดเจนชัดแจ๋วมากๆเลยนะ ไม่ต้องกลัวจะถอยจอดไม่ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะขับรถไม่คล่องนะคะ ซึ่งคันนี้บอกเลยว่ามือใหม่หัดขับก็ยังสามารถใช้งานได้เลยนะ รวมถึงตัวจอสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ หรือจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกัน ระบบรุ่นใหม่นะ setting มาให้แล้วเรียบร้อย ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับคล่องนะคะ ผู้หญิงอย่างเราใช้งานได้เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันบอกเลยว่าประหยัดสุดๆเลย แผ่นชาร์จ wireless ไร้สายนะคะ จะมีให้อยู่ตรงด้านด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงคอนโซลกลางนะ ก็จะเป็นช่องนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้ตรงนี้เลย เบรกมือไฟฟ้ารวมถึงเบรกโฮก็มีมาในรุ่นนี้นะคะ ในระบบป้องกัน safety ต่างๆนะคะ มีระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะ cruise control ล็อกความเร็วให้ด้วย แล้วก็ระบบการลื่นการไถลต่างๆ ตัวช่วยควบคุมพวงมาลัยก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะเนี่ยตัวเปิดท้ายต่างๆนะคะ อี วี Mode นะ อยากได้เป็นโหมดประหยัดน้ำมันแบบไหนเนี่ยเลือกได้เลย ปรับระดับไฟได้นะคะ สูงต่ำได้ตามความต้องการเลยนะ มีปุ่มปรับมาให้เนาะประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังสนใจหรือหารถสวยๆไว้ใช้งานน้องกิ่งขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้เลยนะ เพราะเป็นรถที่ ใครได้ไปคุ้มค่ากับการใช้งานคุ้มค่าในสิ่งที่ต้องจ่ายแน่นอน เป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แถมเลขไมล์ใช้งานแค่ หกพัน เท่านั้นเลย ไม่รู้ว่าจะหาดีๆแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่นะคะ เพราะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถบ้าน มือเดียวใช้งานซื้อตรงจาก โตโยต้าป้ายแดงเลยพี่ๆขาใครสนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง ค่ะ มี เปิดทำการทุกวันนะ ของเราเนี่ยอยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ถ้าจะเข้ามาดูรถโทรหาน้องกิ่งหรือ add ไลน์มาได้เลย วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนสอบถามมาได้เลย อ๋อ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ เรทผ่อนไม่เกิน หมื่นสี่พัน อาจจะอยู่ หมื่นสามพัน นิดๆนะคะ ก็ลองพูดคุยสอบถามได้เลย เป็นแบบเรทผ่อน fix rate นะ ใครที่อยากประหยัดงบไม่อยากใช้เงินก้อนอยากออกรถฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยคุณพี่ขานะคะ วันนี้ต้องขอฝากไว้กับตัวเจ้า Yaris Cross เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ